ครับผมสวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆนะครับผมนะครับ สวัสดีชาวสวนทุเรียนนะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะครับ สวัสดีวันที่ 27 ธันวาคมนะครับผมนะครับ วันนี้ก็มีอากาศที่เริ่มอุ่นขึ้นมานิดนึงนะครับผมเริ่มมีแสงแดดนะครับในยามเช้าๆนะครับผมนะครับ ก็ทุเรียนก็กำลังปรุงอาหารนะครับผมตอนนี้นะครับ ใบก็เริ่มเพสลัดนะครับผมนะครับมีใบเริ่มเพสลัดออกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ ก็พามาชมสวนกันครับวันนี้ครับพามาชมสวนทุเรียนนะครับ กับทุเรียนเล็กนะครับภาคอีสานนะครับผมอยู่โคราชนะครับผมนะครับ สวนอยู่ที่โคราชนะครับ วันนี้ก็มีอากาศที่เริ่มอุ่นขึ้นมานิดนึงนะครับผมนะครับ พามาชมทุเรียน อายุ1 ปี 6 เดือนนะครับผม อายุ1 ปี 6 เดือนนะครับ ช่วงนี้ก็มีอากาศที่แปรปรวนนะครับผมก็ หมั่นเดินดูแลนะครับเดินตรวจดู เรื่องของแมลงนะครับ ช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งก็อาจจะมี พวกไรแดงนะครับผมไรแดงนะครับ หน้าแล้งก็เป็นไรแดงนะครับซะส่วนใหญ่นะครับผมไรแดง จะมาชอบกิน ใบแก่นะครับผมนะครับสำหรับไรแดงนะครับ ใบก็อาจจะเป็นสีขาวๆขุ่นๆนะครับ สำหรับ ใบที่โดนไรแดงลงนะครับผมนะครับก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับผมนะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะครับผม ก็เรื่องของอาการซันเบิร์นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเพิ่มน้ำนะครับผมเพิ่มน้ำครับ รดน้ำให้เป็นบริเวณกว้างนะครับผมนะครับ การใส่ปุ๋ยก็ ใส่ตามรอบนะครับผมใส่ตามรอบ15-20 วันนะครับ ปกติเลยนะครับผมนะครับ ก็รดน้ำให้เป็นบริเวณกว้างเพิ่มน้ำนะครับผมนะครับ การรดน้ำในหน้าหนาวหน้าแล้งนะครับผมนะครับและก็การใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ ต้องหมั่นเดินตรวจดูนะครับผมช่วงหน้านี้ก็ มักจะมีไรแดงนะครับผมไรแดงลงที่ใบแก่นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเฝ้าระวังเฝ้าสังเกตดูนะครับ ถ้ามันลงเยอะมันก็เกิดความเสียหายกับ ต้นทุเรียนของเรานะครับอาจจะทำให้ใบเหลืองหรือร่วงหล่นได้เลยนะครับผมนะครับ แล้วต้นทุเรียนของเราก็จะชะงักการเจริญเติบโตนะครับเพราะว่า ใบที่เสียหายนะครับผมนะครับไม่สามารถปรุงอาหารปรุงแสงได้นะครับ ไม่สามารถปรุงอาหารสังเคราะห์แสงได้นะครับก็จะเกิดอาการชะงักของต้นทุเรียนได้นะครับผมครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เรื่องของน้ำของปุ๋ยก็ตามปกติครับผมนะครับใส่ตามปกตินะครับ ก็จะเน้นเป็นที่ระบบน้ำก็ควรเพิ่มเวลาขึ้นมานิดนึงนะครับ เพิ่มเวลานะครับ สำหรับ ในช่วงที่มีอากาศ หนาวเย็นสลับกับร้อนนะครับ ตอนกลางวันแดดร้อนจัดนะครับผมนะครับ ก็หาเศษหญ้าเศษ ฟางมาคุมโคนไว้นะครับ ครับผม เพื่อป้องกันแดดเผารากนะครับผมนะครับ แล้วก็มันจะช่วยคุมความชื้นได้ดีนะครับสำหรับ ในหน้าแล้งหน้าหนาวนะครับผมนะครับ ให้อุณหภูมิ คงที่นะครับผมนะครับ สำหรับการ ที่หาเศษหญ้าเศษฟางมาคุมโคนหรือจะปล่อยหญ้ารกๆไว้แบบนี้นะครับผมนะครับ เพื่อคุมความชื้นนะครับผมนะครับ ไม่ควรทำโคนให้โล่งเตียนเกินไปนะครับผมสำหรับหน้าแล้งหน้าร้อนนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม วันนี้ก็ฝากบอกแนวทางกับเพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับผมนะครับ ก็การดูแลรักษาทุเรียนในหน้าแล้งหน้าร้อนนะครับ ก็ให้ทำประมาณนี้นะครับผมนะครับ วันนี้ก็พามาชมสวนเหมือนเดิมครับผมครับ พามาดูทุเรียนต้นเล็กนะครับผม นี่ครับ ยอดก็ นี่ครับ ยอดโดนแมลงทำลายนะครับ ใบก็จะเป็นจุดๆแบบนี้นะครับผมนะครับ ตอนที่เป็นยอดอ่อนนะครับผมนะครับ ก็อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงบ้างนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับผมนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ทำอย่างไรให้มันเสียหายน้อยที่สุดนะครับผมนะครับ การดูแลนะครับ ในช่วงหน้าหนาวก็อาจจะออกมายอดเล็กๆแบบนี้นะครับ ครับ เกิดจากอากาศนะครับผมเกิดจากอากาศที่สวิงตัวนะครับ หนาวสลับมาร้อนนะครับผมนะครับ ก็เล็กน้อยครับผมเล็กน้อยถือว่า โอเคนะครับผมถือว่าผ่านไปได้นะครับผมครับ ก็เริ่มจะหมดหนาวลงแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็เริ่มจะอุ่นขึ้นนะครับ อุ่นขึ้น อุณหภูมิเริ่มจะคงที่นะครับผมนะครับ ก็ผ่านหนาวมา 3-4 วันครับผมหนาวจัด มา 3-4 วันแล้วนะครับ ก็มาเดินตรวจสภาพดูนะครับตรวจดูแปลงนะครับ เกิดจาก อาจจะเกิดความเสียหายนะครับเล็กน้อยนะครับผมหรือ เกิดผลกระทบเล็กน้อยนะครับผมไม่เป็นผลกระทบมากมายนะครับสำหรับ สวนผมนะครับผมนะครับ อันนี้ใบก็เพิ่งเพสลาดครับผมนะครับ ใบเพิ่งเพสลาด นะครับ ยอดก็ออก ยอดก็เดินปกตินะครับผมนะครับไม่มีอั้นนะครับผม ยอดก็เดินปกติเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ สำหรับสวนที่โคราชนะครับผมภาคอีสาน มีอากาศที่สวิงตัวหนักนะครับ วันนี้ก็พาเดินชมสวนนะครับแล้วก็ นำแนวทางดีๆมาบอกกับเพื่อนๆนะครับมือใหม่นะครับผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะครับสำหรับ การนำเสนอคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางนะครับนำไปปรับใช้ที่สวนตัวเองนะครับผมนะครับ หน้าหนาวหน้าแล้งก็ควรเพิ่มน้ำนะครับ ปุ๋ยก็ใส่ตามรอบนะครับผมปุ๋ยนะครับ ใส่ตามรอบปกตินะครับผมนะครับ อาจจะเน้นเป็นอินทรีย์เคมี หรือเคมีล้วนนะครับก็แล้วแต่นะครับผมนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เป็นอินทรีย์เคมีไปก่อนนะครับผมช่วงอากาศที่สวิงตัวนะครับ เพราะว่าระบบรากเขาก็ จะยังไม่ทำงานได้เต็มที่นะครับผมก็เน้นเป็นอินทรีย์ไปก่อนนะครับผมนะครับ มันก็จะได้ไม่ไปตกค้างอยู่ที่ดินนะครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ อินทรีย์ก็ มันตกค้างอยู่ที่ดินก็ไม่เป็นไรครับผมมันไม่มีพิษนะครับผมนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เน้นเป็นอินทรีย์ไปก่อนนะครับผมนะครับ ให้เน้นเป็นอินทรีย์ ปุ๋ยคอกปุ๋ย มูลสัตว์ต่างๆนะครับผมนะครับ ก็จะทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะครับผมก็ บำรุงรักษาดินไปในตัวนะครับ ครับช่วงนี้ก็สำคัญนะครับผมครับ ช่วงอากาศที่แปรปรวนนะครับ ทางใบก็พวกธาตุรองธาตุเสริมนะครับธาตุรองธาตุเสริมพวก อะมิโนต่างๆนะครับผมนะครับฉีดพ่นได้ปกตินะครับผมนะครับ ฉีดในช่วงยามเช้าๆครับมีแสงแดดอ่อนๆนะครับผมนะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ สำหรับเรื่องของการ สังเคราะห์ช่วยให้พืชสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับสำหรับอะมิโนนะครับ จะเป็น อะมิโน สาหร่ายต่างๆนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับผมนะครับเพื่อพาเดินดูทุเรียน นะครับ ไปด้วยนะครับผมครับ มาบอกแนวทางดีๆมานำเสนอแนวทางดีๆกับเพื่อนๆนะครับให้เอาไปปรับใช้ที่สวนตัวเองนะครับผมนะครับ ก็การดูแลรักษาทุเรียน ใส่ ปุ๋ยรดน้ำแบบไหนนะครับผมนะครับในช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งช่วงอากาศที่สวิงตัวนะครับ ก็ควรดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับผมช่วงนี้นะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม วันนี้ก็ อากาศดีครับผมไม่หนาวมากครับผมไม่ร้อนมากนะครับ อากาศดีนะครับช่วงนี้ ก็ผ่านเดินชมสวนเหมือนเดิมนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้นำคลิปดีๆมานำเสนอกับเพื่อนๆแบบนี้อีกนะครับผมนะครับ เอาไปเป็นแนวทางปรับใช้กันนะครับ หน้าแล้งก็อย่าปล่อยโคลนให้มันโล่งเตียนมากเกินไปนะครับจะอันตรายกับรากนะครับ อันตรายกับระบบรากนะครับผมนะครับก็ควร คุมโคนห่มดินไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ